แล้วเราก็จะดูปลาต้องโกให้เท่าไหร่คะปลาต้องโก
ปลาตะกอยหนึ่งร้อย
หนึ่ง หนึ่งร้อยสรุปได้ได้รายได้สามร้อยนะ
ให้กินเหมือนกันส่วนถึงแสบว่าจงไปเอาแล้วแล้วห้องมันคือของมันแข็งแรงอยู่คอยว่ามันเป็นตัวผิด
อืม เขาใส่เวลาแต่งหน้าโดนโดนหน้ากลัวจะขัวมาได้แต่เวลาข่อยกินของเขาตกทันทีเลย
แป๊บเดียวหมดแล้ว
ตกหางอ่ะ อื
รู้หลังแล้วเขากินหมดแล้ว
ม ไอติมก็บอกมาใส่อะ
อ๋อขอบคุณ
ไอติมอยู่ข้างบน
อีกช็อตหนึ่งบ่ต้องห่วง
ขออีกช้อนหนึ่งเขาบอกว่าไอติมช้อนอืม
เอ็นช็อตก็ตอนนี้
นี่ไม่ไม่
อืม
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 สินอนหลับแล้วเนี่ย
ไม่ได้ขอบ
เขาสี
ไม่ได้ขอบทองธรรมดา
เขาสีดูไฟเหรอคะ
ขอบทองแดงแบบนี้
ไฟสิเป็นหมอ
ขอบทองแดงก็มีเอาเลยมันมาแดงอะไรมันไม่ขอบทองของของอัญมณีของคนไทยมีทองเงิน
อืม
หลังจากที่ทานหมูย่างแล้วก็ตามด้วยของหวานค่ะ
หน้า
มาเบิ่งค่ะ ว่าของหวานพวกเป็ดสิเป็นอิหยังกัน นี่คือแม่ครัว เตรียมของหวาน หน้าตาก็หวานหวาน
เบิ้งนะเบิ้งสายตานะ
ไม่ควรจะใส่
คือแผนกทำความสะอาด
เอาไหม
แต่งชุดมาดีดีมาดามนอร์เวย์
มาให้ฉันทำความสะอาดให้ด้วยนะ
เออมาทำความสะอาด มาทำความสะอาด ส่วนนี้พนักงานขน ขนมาเมิด
เอ๋ เขาบอกเปิดประตูให้ฉันนะจ๊ะ
พี่รถจะไปตำส้มตำให้เรากินก็ไม่ได้นะ
ฉันต้องเดินกลับมาหลังบ้านน่ะ
พี่รถเขาโมโหถ้าไปตำส้มตำให้เรากิน
ตำให้กินนะตำให้กินนะ
ขอน้ำเนี่ย
ไผก็ได้ห้ามกินตำบักหุ่งไผหูบ่
ใคร
พี่อ้อย <laughs> นี่คือข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
ซ้ำคือกันเด้อ
โอ้ยงามงามขนาด
อาหารหวานเราก็มานะคะ บอกแล้วอยากกินหรูกินดีไม่ต้องไปไกลอะไปเฮือน แม่ครัวเอค่ะดูปลามก หลังจากที่คุณด่าสามีเสร็จ คุณก็ถือมีดเข้ามาในครัว
อ้าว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 
นินทาสามี
มีเรื่องใหม่
ยังไม่จบยังไม่จบ
บ่เคยด่าผัวจักเถื่อบ่เคยฟักอยู่ฟักแมงจักเถื่อเด้อมันจะจมเว้าบาปูน
ขึ้นโคม ขึ้นโคม ขึ้นโคม
จมนี่อู้เว้าเรื่องจมนี่บ่ต้องห่วง จมฮอดสามถึงตีสามกักก็ได้
พอจมแล้วก็ที่รักเพิ่นเอิ้นกันที่รักเด้อค่ะเด้อ
กันเอ่อก้มต่ำก้มต่ำเด้อบัดนี้
<laughs> ก้มต่ำ
ได้ยินข่าวว่าก้มต่ำเหรอคะ
อาถอดอะนะ
เอ้ย ออก
ถอดถุงเท้าให้เขา
คลิปออกเลยเด้อคลิปออกเลยเด้อกลมตำเห็นบ่ออกมื้อนี้ออกมื้อนี้คลิปกลมตำ
อืม อืมอืม
ใครๆก็ถามว่าคลิปก้มต่ำออกระบอเหตุผลที่ออกซาเพราะอะไร เพลงติดลิขสิทธิ์ค่ะเลยต้อง
อ๋อวันนั้นน่ะเหรอ
เลยต้องหาวิธีแก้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 คลิปค่ะที่เจ้าว่า
นี่ยังหนีง่ายอยู่บ่
เพลงมันคือบ่ได้อะ นั่นแหละ มันเพลงติดลิขสิทธิ์ค่ะ เลยเฮ็ด TikTok ออกมา
มาเพชรมีง่าย
กางเกงไหมไทยเมืองไทย
ฮะ
บ่เปิดดอก
ใช้แผ่นปอเปี๊ยะ
ทำแบบเนี้ยดีแล้วเนาะไม่ต้องมาเสียภาษีเนาะ
บอลคือคอยจะตื่นเต้นดี ลบ ลบตำรวจนะตื่นเต้น
แบบถูกต้องนี่บ่ค่อยบ่ค่อยตื่นเต้นหรอกเนาะ
โอ้ หนึ่งอันผ่านไป ยัดใส่ปากน้ำบอกกินน้ำหอน้ำกินน้ำเบิ้งปาติโถ
อุ๊ยเขาทำอย่างสวยเลยนะเนี่ย
คือสิ คือสิเหลือให้หมูกินแล้วน่ะพ่อไปไล่อันพ่อแม่พี่น้องคะได้อันเดียวเพิ่นก็นั่งสวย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 อยู่นั่นแหละค่ะ
โอ้เอาไปสีเขียวหน่อยสีสักใบหนึ่ง
พร
ไปไหมอุ้ยยังไม่เขายังไม่เสร็จเพราะว่าเขาต้องมีงานมีเออมี
เนี่ย
ดูดีมากเลย
แล้วคนทำอย่างเงี้ยก็ต้องมีความแบบอดทนมากมานั่งเคี่ยวงามันปูเนี่ยเปิดไฟแห้งๆเปิดไฟแห้ง
ถ้างั้น ถ้างั้นแป้งอันนี้มันก็กินเล่นได้สิวะ
งานี่ยังไม่จบนะ เหลืองาอย่างเดียวทุกอย่างหมดแล้ว เหลือแต่งา
แต่มันจะไม่อร่อย
ก้น
เอ็มแล้ว
มันต้องมีตัวหวานด้วย
ก้นขัวงาก้นขัวงา
แล้วก็ไปห่อซุนมา
อุ้ยทำไมถั่วแดงมันมันใหญ่ขนาดนั้นน่ะ
นี่คือของหวานเจ้าของบ้านค่ะ
ไม่ใช่ถั่วดำนะถั่วแดง
ถั่วไอ้นั่นคือ
มันคือต้มถั่วแดง
มัน มันสุกมาแล้วสินะ
เฮ้ยนี่มันโปรตีนนะมันโปรตีนนะเนี่ย
เอา เอาเอามาจากเอามาจากเมืองเมืองไอ้นั่นเลยนะคะ
โปรตีน
ตุรกีถั่วตุรกี
เออตุรกีเลยนะเนี่ย
ตัวแขกนี่หวะ
ไอ้
โปรตีน
ไอ้นั่นบ่ต้องห่วงเรื่องโปรตีนนะคะ โปรตีน
อ่า
โปรตีนโปรตีนเจ้าก็สิได้แล่นโดน
โปรตีน โปรตีนนะคะอันนี้
คนที่จะลองตีน โอ้ยโปรตีนเป็นคนแรกคือพี่โรสนะคะ
อืม ค่ะ
สิงห์ลอง
FC ตัวจริงค่ะ
FC ตัวจริงต้องลองค่ะ
ไม่ว่าอะไรเราก็จะลง
ข้างขนาดบาทอุ้ยตื่นเต้นละเซ เดี๋ยวนะรอหน้า ตอนนี้หน้าพี่รถในการคนนะคะ จะอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วเราจะมาดูหน้าตอน
ตอนกิน
กินของหวานที่ศาสตร์นะคะ ไอติมก็มีนะคะ ไอติมก็มีนะคะ เราจะตบท้ายด้วยไอติมรู้สึกอะไรนะเมื่อกี้อะไรสองร้อย
ได้ยินปะ
ได้ยิน ขออีกทีหนึ่ง
ได้ยินปะ ได้ยินไหม ทางนี้สองร้อยแล้วนะถั่วแดงอ่ะเขาออเดอร์กันแล้วนะ
ให้สองร้อย อีหยังโน้สองร้อยนี่คือ
เขาออเดอร์กันแล้วนะ
ถ้วยละสองร้อยนะคะถ้วยละสองร้อย
เจ๊ เจ๊เจ๊เจ๊ซื้อสองร้อยเลย
สองร้อยสองร้อย
จริงไม่น่าสงสาร
เป็นไงบ้างคะ
เขาสนับสนุน
รสชาติเป็นไงมั่งคะถั่วแดง
อร่อยมากเลยค่ะอร่อยจริงๆเลย
เห็นไหม
อืม
ตอนที่คนหน้าตาก็ยิ้มแย้มตอนชิมนี่ตรงข้ามเลยแสดงท่าแท้
อืม ต้องเรียนช้อนเหรออืม
ตโอ้ยเลียซ้อนเลยเลียซ้อนเลย
อืม
ถั่วแดง ต้มถั่วแดง ญี่ปุ่นก็ต้องมาขอสูตรกับข่อยเรียนตาถามถามถามค่ะ
ถ้าอย่างแต่มันสมอะ
บอกเออว่ะสีเป็นตาสมแท้
มือถือมาให้ด้วย
สีมึงดู
บ่เดี๋ยวถ่ายรูป
โอ้ยามได้กูสิได้กินน้อ
อืมโอ้กินมันแม่ทำไมมันนี้กูกินใช่ไหมมัน
แล้วมันปิดไงวะเอง
ติโท
คือกะทินี่ก็เป็นแบบกระป๋องเงี้ยเลยเหรอคะ
ค่ะ
ก็ตั้งงามแท้
มีมี
อันนี้ไม่ใช่มือถือพี่โรสมือถือเอกตัวนี้
มีที่ขูดไอ้นั่นอยู่นะพี่รถ
อะ ของพี่อยู่ไหนไม่รู้ปิดดังไว้
มีที่ขูดมะพร้าวเอาไหม
อืม
พูดลังไลพูดลังไลก็อยากขนาดเลยตั้งแต่ก็ได้กินเขาเปิดมาไปกินทุเรียนไปไปกินทุเรียนจะถิ่มหมูย่างไปเลย <laughs> ปื้ย
ฉันนะบักมี่ของฉันนะ
แล้วเราก็จะดูปลาต้องโกะให้เท่าไหร่คะปลาต้องโกะ
ปลาตะคอยหนึ่งร้อ
หนึ่ง หนึ่งร้อยสรุปได้ได้รายได้สามร้อยนะเอาขึ้นไปด้วยดูเอาขึ้นไป
ย
เป็นไงมั่งคะ
อื
feel ในการกินทุเรียน
ม แซ่บ
แสบมีความรู้สึกว่าอยู่บ้านฉันเมืองไทยบ่เด้อ
อื มอืม
ได้กินทั้งทุเรียนได้เบิ่งทั้งต้นหมากแตงมึงนะ
อืม อืม
มีมีแต่ข้าวเหนียว ฉันบอกแล้ว dessert บ้านฉันนี่ดี
ไอ้เราบอกว่า ถ้ามันก้อนแบบนี้ตรง
เลิศมากเลยอะเหมือนออกมาจากวังเลย
เขาให้เอาไปใส่จานได้เจ๊
เออ มันมีหมากม่วง มันมีขนุนด้วยนะคะ ขนุนแล้วก็มันมีอะไรยังก่อไม้ไทย
อืม
เฮ้ยไม้ไทยเรืออะไรวะสายไหม
ลืมไปว่าเขาแพ้ทุกอย่างแต่เขากินข้าวเหนียวบักม่วงอยู่นะ
บอกอืม
แต่บักม่วงมันหาย
คือเอาแก้วมาบัง
แม่ป่าก็เลยเอาแบบที่เขาบอกทานแล้วเชฟเขาบอกเอาแล้วไปให้เพิ่น
เขาเขาต้องใส่ส้อมเหรอเขาต้องกินกับส้อมเหรอ
ผู้ดีอะต้องเคี้ยวสับ
กินกับหยังก็กินโหลด
เอาบอกเขามีดอกไม้สันนำ
ได้ทุกคน
โอ้มีดอกกระเทียมเรียบร้อย นี่คือดอกกระเทียมป่านะคะ
บ่แม่นมาจกเอา
ใส่ละ
นี่คือดอกกระเทียมป่าค่ะ
ถุงข่อยบ่เนาะ
เขาเขาใส่ให้เป็นเพื่อความสวยเพื่อความ
หึ ข่อยคือมีสอง
จะกินได้ค่ะ
สวย อืม
เอาขึ้นมาอันนั้นฉัน
เออ ก็ให้ให้โซ่แม่ครัวเนี่ยแหละเนาะเพราะว่า การที่เราจะโชว์แม่ครัว
การที่เฮามีหมู่เป็นซุปตาร์มันจะดีตรงนี้อ๋อเราจะได้ไปกบ
ออกก็เลยออก มือบังคับ
การที่
เดี๋ยวยังอยู่น้อยหนึ่ง
ว่าต้องไปเขาจ้ะ
โอ้
นะดอกมองแล้วก็เป็นขอนเราแข็งแรงจริง
อืม
ใครวะไม่เป็นตัวที่ใส่
เขาใส่เวลาแต่งหน้าโดนโดนหน้ากลัวจะขัวมาได้
หืม
แต่เวลาข่อยกินของเขาตกทันทีเลย
แป๊บเดียวหมดแล้ว
ตกห่างอะ อื
คือกันเลยมันกินหมดแล้ว
ม ไอติมก็บอกมาใส่อะ
เอ้า
นกคู่
ไอติมอยู่ข้างบน
อีกหน่อยอีกหน่อย
อีกช็อตหนึ่งบ่ต้องห่วง
อีกหน่อยหนึง
อ๋ออีกช็อตหนึ่งเขาบอกไอติมเขา
นะ
อืม
เล่นไพ่สักก่อนแหม
มีไหมนะไม่บอก
หืม
อืมขมจังเลยเนาะ
อืม
ว่ามีหยังไงไม่ทั้งขอบ
ที่นอนหลับวะเนี่ย
เขาสี
เมื่อทั้งขอบทองธรรมดา
เขาสีดูไปอะค่ะ
ขอบทองแดงก็มี
ไปสิเป็นหมอ
ขอบทองขาวก็มีเหลือกอรรถ
อ่า
มันแน่นนะดิมันไม่ขอบทองของของอัญมณีของคนไทยมีทอง
อืม
เงิน
อืม
นาคมันบ่
อืม
มันอย่างงี้เหรอทองขาว ไม่จริงๆเขาไม่ได้จัดอยู่เพราะทองขาวก็จัดอยู่ในเฉพาะทองไง
อืมแม่น
มันอาจจะมีทองเงินนาคทองขาวเขาก็
ต้องขาว
ร้อยหนึ่งก็จะพอ
จัดอยู่
สองร้อยกูขึ้นมา
สูตรในการกินไวน์ให้แซ่บเด้อค่ะ เป็นบาร์เทนเดอร์มาจากไสคะบาร์เทนเดอร์มาจากถามถามถามเมืองพิมูลจังหวัดอุบลค่ะ
พี่มูลหรือพี่บูล
อิพิบูล
พิษมูลบังสาหาร
กินแล้วจะมีอาคมคุณเห็นในขวดไหม และเวลาเย็นนะคะ การเย็นนะคะเราต้องลงของก่อนค่ะ เพราะว่า
มโนตสะมโนตสะมโนตสะ
จะให้เบิ่งว่ามันคมขนาดไหน ฟังเสียงแม่นบ่ค่ะ เสียงเดียวกันกับผู้ชาย
เดี๋ยวนี้หลายหลายพอกูจะบ่ได้
อ๋อโอเค คนที่คนที่เป็นเจ้าของไวน์คนที่เป็นเจ้าของไวน์ย่านบ่ได้กินค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ
หลายพอกูสิบ่ได้
ชีทำอะไรคะชีขอร้องขอร้องฉันอยากอะไรนะ
เดี๋ยวนี้หลายเถอะ
ฉันอยากมี
ท่านไหนกินอีกนะแซ่บ
อาคม
จะไม่กินอีกแนวสิน
อ๋อแซ่บชอบนะ
เพราะอะไร
นี่คือ
ชอบเจชอบ
น้ำตาลทั้งนั้นเลย
ไวน์อาคมอีหลี ที่เห็นมีดอยู่ในขวดนั่นเพราะว่าบ่มีที่เปิดไวน์เด้อค่ะ พี่มุกก็เลยต้องใช้ที่เปิดไวน์ด้วยมีดค่ะ นี่ล่ะค่ะคลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้สิสร้างเสียงหัวเราะให้เพื่อนๆผู้ชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งคลิปหน้าคือเก่าละมาลุ้นว่าเพชรสิพาไปเบิ่งหยังค่ะ ในนอร์เวย์ในนอร์เวย์สวัสดีค่ะ ขอให้มีทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะเนาะ。